สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับนะ ระหว่าง ระหว่างทางมาแวะ ซื้อเครื่องดื่มก่อน นะครับ ซื้อเครื่องดื่มที่บ้านสำโรง นะครับตำบลบ้านปรือ อำเภอ กระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ ติดกับ สระใหญ่เลยนะครับ บ้านของครูนิน แต่ว่าร้านนี้ครับก็จะเป็นร้านค้าของ อ่า เจ๊นุ้ย สวัสดีครับ
ดีค่ะ
เจ๊นุ้ยคนสวย เพลงไหนสบายดีบ่เจ๊
ใส่กระติกไหมอ่ะ อะไรนะ
สบายดีบ่
สบายดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานเลย
ใช่
แวะมาซื้อเครื่องดื่มก่อน
ใส่กระติกไหมล่ะ ใส่กระติกใส่ไหม
เดี๋ยววนเอาใส่กะทิได้เจ
มี
เอามาใส่ดีกว่าใส่น้ำแข็งดีกว่า
มีมีน้ำแข็งบ่
มันเป็นถังน้ำ ถังน้ำแข็ง
เอาใส่น้ำเหรอ
เอาน้ำแข็งบ่
ฮะ
ได้น้ำถังเขามีน้ำแข็งบ่
บ่เอาน้ำแข็งยี่สิบบาทได้เจ๊
เดี๋ยวอ่ะว่างนี่ก็ได้ ถือว่าว่างหู เจ๊เขาของน้ำแม่เด้อ
จะไปน้ำข่อยบ่
ไม่
ไปน้ำข่อยบ่จะเข้า
ว้า
ฟ้าข่อยพาไป
ว่าเป็น
ยาก
ฮะ
กลัว
ข่อยพาไปเล่นน้ำ
นี่ไงน้ำ
ไม่น้ำนี่มันไม่ไหล
รู้ได้ไง
น้ำวัดหลวงปู่ฤทธิ์ถึงจะไหล
ไม่ไหนเนี่ย
ข่อยพาจะไปกวนคนแหม
หัวกล่าวยัง
ไปบ่โดนดอก ประมาณชั่วโมงหนึ่งเข้ากับกลับ
อะไรแล้วนี่ ห้าหกเจ็ด
เอาเอ็มร้อยน้ำอีกหาขวดเด้อ
ร้อยสิบห้า
เขาไม่ได้เอาออกมาเลยบ้างฮะ นี่ว่าจะชวนเจนุ้ย ไป ไปกวนเสี่ยบอยซะหน่อย นะครับไปกวนเสี่ยบอยน้องมะนาวซะหน่อย แต่ว่าเจ๊คง ยุ่งอยู่กับ ร้านค้านะครับ
ยังไงสบายดีไหม
สบายดีครับ แต่ว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ไปทางไหน
ฝนตกไง
พายุมาแล้วก็
ใช่
โควิดนำก็เลยลำบากแน่จักหน่อย
ท้องเข็มยัง ครบยัง
วุ้นอยากกินลูกชิ้นอ่ะแต่ว่าวุ้นงดทอดมาหลายเดือนแล้ววุ้นไม่กินของทอดเลย
กินเด็ก
เป็นอย่างคือบ่กิน
เอา พอมันไม่อยากกินอยู่แต่ว่า
ไล่ครบไปเนี่ย ฮะ ไล่ครบไป
ไปแล้วไป คำถามนี้มาด้วยกัน
เต้
หัวลดไม่ได้หรอก
อืมเจ้าก็อ้วนเหรอ เจ้าคนพุงหน่อย
มา
แต่วุ้นอะไม่อ้วนเหมือนกันแต่ว่ามันลงตูด
คอร์สเหรอเข้าคอร์สเหรอ
วุ้นเข้าคอร์สสองเดือนหมดไปสอง
อันนี้จบแล้วใช่ไหม
จบจบสองเดือนแล้ว
อยากขั้น
แต่ แบบว่า ถามว่ามันมัน มันได้สุขภาพดีมากปกติวุ้นอะ
พูดน้ำเบิดตัวบุญ น้ำเปล่ามีบ่
มีมี
ขวดน้อยไหมเจ๊
ปกติวุ้นวุ้นถ่ายเองไม่ได้
ยกเป็นแพ็คเลยไหม
เออเอามาจากแผง
วุ้นถ่ายเองไม่ได้วุ้นต้องต้องกินยาระบายตั้งแต่อายุสิบห้าจนถึงอายุสามสิบ
มันมันดื้อยาแล้วหรือเปล่าใช่ไหมเคยกินไอ้ยาเหมือนพวกยาลดจนมันดื้อยา
อายุสามสิบอะ เราต้อง ใช่หนูเป็นเพราะว่าหนูเป็นแม่ค้าออนไลน์หนูขายยาลดไงหนูก็ลองเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยแต่ตัวเองไม่ได้กินเป็นประจำไง
โอ้
แล้วทีนี้ก็เลยอุ้ยไม่ไหวแล้วก็เลยเข้าคอร์สพอเข้าจบสองเดือน มันก็โอเคนะ มันมันทำระบบเราใหม่หมดเลย แม่นเนี่ย ห่วยโอย
นี่ยัง
กำลังบอกเรื่องความสวยกับเจ๊
เจ๊ เดี๋ยวรอน้ำเปล่าก่อน ใครอยากกินอะไรก็หยิบได้เลย
เอาเอาเอา
นะครับ
คือตื่นเช้ามา
เอาแล้ว
เราเราไม่ต้องกินยาเราไม่ต้องกินยาระบายคือตื่นเช้ามาปุ๊บมันสุขภาพเราเขาเรา เราเราถึงถ่ายหมดเลยเจ๊ เขาก็กิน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 
ถังวิเศษ
อยู่ในท้อง มันเปลี่ยนระบบต่างๆเรา ภายในอะไร เราโค้ดแม่แม่เข้าเข้าไปในแต่ว่าเขาแบบ
ถังนี้ เครื่องดื่มในนี้ไม่มีซื้อขายครับ
ของ ส่วนของ
แจกอย่างเดียวครับ
ก็คุยเซลล์
มียา
ไม่ชนะได้ แค่นี้เขาบอก เจ็ด มัน ได้สูบออกมา คือน้ำหนักดูสัดส่วน หมอชี้มันเข้าตลอด
ถ้ามันไม่ลงเราก็ให้ตัวใหม่มา
หมอชี้มันเข้าตลอดแต่ถามเขาได้มันลดลงมันลดออกเอง เจ็บเลย ถามว่ามัน
แต่ตัวอยากกินเหรอ
ใช่แต่ว่าไม่ได้อยู่กับเราพอมันไม่ทำอยู่แล้ว
เรียบร้อย
เดี๋ยวนี้ก็คือใส่ได้ทุกตัวแล้วเราก็แค่พยายามแบบอยู่ในแบบอยู่ในระเบียบอยู่ในระเบียบการอยู่การกิน
เออ นี่ก็เข้าคอร์สเดินทุกวันเลยเดินไม่ลดสักทีอ่ะ
ส่วนเจไปน้ำในวุ้น วุ้น
เจ้าบาทเจ้
สองร้อยสามสิบห้า
ส่วนเจไปน้ำเนี่ย
นะ
เราก็ไปดอก
เขาส่วนเล่าแล้วเราบ่ไป
เอาเจ้าของส่วนเหรอเรามาไปเขาส่วนเขาแบบว่าไปที่เก่าตัวเนาะ
จักแล้ว
ไปเลยไปเลย
ตารางการใช้ตังค์ผิดพลาด
เป็นอย่าง
เอ้าเขาตั้งเป้าไว้ว่ามือละหาลอยมือละพันมือนี้จกไปสองพันละ
อืมซื้อของเนาะ
บ่แมน
เป็นอย่าง
เอาอยู่ของสื่อทอนมันเป็นของบริโภค
เออน่ะ แม่นอยู่นั่นล่ะ
บ่ไปดิ
โอ้
ไปอีหลีนะ
<laughs>
ไม่อยากไปรบกวนเขาหรอก
ยุ้ยใช้คำว่ารบกวนด้วยสิ
บ่รบกวนดอกโอ
ชื่อรบก้วน
ย
แบบดูดีมากเลยน่ารักอ่ะ ใส่ข้ามถูกต้องมาก
อ่า
ไม่อยากไปรบกวน
แล้วว่าละเพิ่นว่าเจ้าน่ะให้แต่เพิ่น
ใคร
เสียบอย
แล้วว่านั่น
อ๋อ
เสียบอยว่าโอ้จมให้จะคอย คอยเป็นยังกับพี่เบิร์ด ไปเลยเจ๊จ้า
<laughs> ไป
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวจะมาแวะเวียนใหม่
เจ๊ยังสวยเหมือนเดิม สวยกว่าเดิมอีกมั้ง
เรียบร้อย
เจ๊ยังงามคือเก่า
เจ๊นุ้ยคนสวย
แกดีนะแกอัธยาศัยดีมันชอบ เพิ่นบ่ถือโตเพิ่นบ่องค์
สาวงามบ้านสำโรง นะครับขายขาย ขายมันหมานขายของปันหมานครับเจ๊ เดี๋ยวผ่านมาแถวนี้อีกเราก็จะมาแวะอุดหนุนกันใหม่นะครับ แวะเยี่ยมแวะทักทาย หน้าไม้หลังไม้ ว่ากันไปครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ